มาจากไหนกันอะกูไปทำอะไรผิดมาปะเนี่ย กูไปทำอะไรผิดมาปะเนี่ย สายสะพายยังอยู่ในห้องอยู่นะ เธอฉันมีดราม่าอะไรหรือเปล่า story อะไรขึ้นไหม story อะไร story อะไร คนมาจากไหนกันอะ มาดูอะไรอะ ตกใจนะ ตกใจนะ มาจากไหนอะ มาจากไหนกันอะ แปลกแปลกแปลกๆ กูไปทำอะไรผิดมาปะเนี่ย กูไปทำอะไรผิดมาปะเนี่ยไปทำอะไรผิดมาหรือเปล่า สายสะพายยังอยู่ในห้องอยู่นะ สายสะพายยังอยู่ในห้องอยู่นะ ไม่มีอะไรหายนะ มีดราม่าอะไรปะเนี่ย เธอฉันมีดราม่าอะไรหรือเปล่า กลัว กลัว ช่วยกันเช็คดิ มีดราม่าอะไรเปล่า เอาดีๆ เกิด story อะไรขึ้นไหม ไม่มีใช่ไหม ฮามากนี่ไม่ขำด้วยนะ นี่จริงจัง <laughs> นี่จริงจัง เกิดอะไรขึ้น ตกใจอยู่ ไม่มี โอเค วันนี้ราหูย้าย ย้ายจากไหนมาไหน <laughs> ไปดู story ก่อน story อะไร story อะไร อย่ามาทำเป็นเล่น ใจเต้นไม่ดี อันตราย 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 ไม่มีอุบัติเหตุอะไรใช่ไหม ผีกะทำงานแล้ว ก็บอกแล้วนี่ยึดพาสปอร์ตเอาไว้ ไม่สามารถไปไหนได้ ต้องอยู่กับนี่คนเดียว เพราะผีกะที่นี่เอามาเป็นผีกะไทยไง เขาก็อยากกลับไปหาครอบครัว ถ้าเขาหนีจากนี้ไป เขาก็จะกลายเป็นผีไร้ญาติ ผีไร้ญาติ โดน immigration ของที่นี่กักตัวเอาไว้ เหงาโดดเดี่ยวเดียวดายอีก